ครับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานคำสั่ง set กับ reset นะครับ มาดูกันว่ามันจะทำงานยังไงนะครับ X ผมจะพิมพ์ไปนะครับ x 0อาจจะเป็นหน้า contact แบบ pull up นะครับ แล้วก็ x 1จะเป็นหน้า contact แบบ pull down หลังจากนั้น ผมจะให้มันเซตนะครับ set m 0แล้วก็ rst นะครับ reset เป็นวรรค m0 นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมจะใส่ไปอีกบรรทัดหนึ่ง m0 y0 นะครับ กด simulate นะครับ ครับเมื่อเรากดสวิตช์ x0 นะครับ สวิตช์เมื่อกดสวิตช์ x0 จะทำให้คำสั่ง set นะครับทำให้ contact ทำให้ตัวคอยของตัว M0 นะครับทำงาน จะทำให้หน้า contact ของ M0 ทำงานนะครับ จะทำให้ Y0 ทำงาน ส่วน x1 นะครับ ถ้าเรากดไป เป็นแบบ pull down นะครับ เมื่อกดปุ๊บคำสั่ง reset M0 จะทำงานนะครับ จะทำให้ตัว M0 ครับหยุดทำงาน อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง set reset นะครับ จะเป็นการเซตให้อะไรบางอย่างทำงานค้างเอาไว้นะครับ หรือว่า จะเป็นการ reset อะไรบางอย่างให้กลับสู่สภาวะเริ่มต้น หรือว่าหยุดทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง set reset นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการเขียนโปรแกรม PLC ต่อไป EP หน้านะครับ เราจะมาลองดูกันครับว่าไอ้ M ที่ผมเขียนไปเนี่ย M0 อย่างเงี้ยเนี่ย มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ